สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นของก๊อปนะครับ เป็นเครื่องจีนนะครับ ตัวนี้ซื้อมาตัวเครื่องนะครับ เฉพาะตัวเครื่องนี้นะครับ ไม่รวมก้านนะครับ ก้านเป็นของเก่านะครับ ตัวเครื่องนี้ก็ สองพัน บาทนะครับ ดูงานก็เนียนดีนะครับ ผมก็เคยใช้เครื่องก๊อปนี้ก็สองเครื่องแล้วนะครับ ก็พังไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่สามนะครับ แต่ก่อนใช้เป็น ฮอนด้า แท้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นก้านข้ออ่อนนะครับ มีข้ออ่อนสองเครื่องนะครับ พอข้ออ่อนตัวข้ออ่อนมันเสียนะครับ ก็เลยซื้อไอตัวก้านตรงนะครับ มาใส่ พอตอนนี้มันก็ได้พังไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยไปซื้อเครื่องจีนมาใช้นะครับ ซื้อมาสองเครื่องก็พังไปหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่สามนะครับ ตัวนี้ก็สังเกตนะครับ จากที่เคยใช้มานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนงานจะเนียนดีนะครับ ผมจะลองสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยดึงทีเดียวสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูอีกรอบนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ลองเร่งดูนะครับ ตอนนั้นก็ใส่ใบเอ็นอยู่นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ก็ถ่ายมาให้ชมนะครับ ถ้างบน้อยนะครับ ก็แนะนำเครื่องแบบนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ไม่ต้องผสมสองทีนะครับ ถ้าใช้งานไม่หนักมากนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ น้ำหนักก็ น่าจะพอๆกับเครื่องแท้นะครับ